ฉันชื่อเกด นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อฉันอายุ สิบสอง ปี และมันยังคงตามหลอนฉันมาจนถึงทุกวันนี้ ตอนนั้นครอบครัวของฉันเพิ่งย้ายไปอยู่บ้านใหม่ในหมู่บ้านชานเมือง บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้เก่าแก่สองชั้น ดูขลังและมีเสน่ห์ แต่ก็มีบางอย่างที่เงียบสงบจนน่าขนลุก ห้องนอนของฉันอยู่ชั้นสอง เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุด มีหน้าต่างบานใหญ่ที่มองเห็นสวนหลังบ้าน วันแรกที่ฉันย้ายเข้า ฉันรู้สึกเหมือนมีคนมองฉันอยู่ตลอดเวลา ฉันคิดว่าคงเป็นเพราะฉันยังไม่ชินกับบ้านใหม่ แต่ความรู้สึกนี้ก็ไม่เคยหายไป ไม่นานหลังจากนั้น ฉันก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆในห้อง เสียงเหมือนคนกำลังลากเก้าอี้ หรือเสียงกระซิบเบาๆตอนกลางคืน แต่เมื่อฉันลุกขึ้นไปดูก็ไม่มีอะไรเลย พ่อกับแม่บอกว่าคงเป็นแค่เสียงบ้านเก่าลั่น หรือเสียงลม แล้ววันหนึ่ง ฉันก็พบเพื่อนคนนั้น มันเป็นตอนบ่ายวันเสาร์ที่ฝนตกหนัก ฉันกำลังนั่งวาดรูปอยู่บนพื้นห้อง ทันใดนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักเบาๆมาจากมุมห้อง ฉันเงยหน้าขึ้นมอง และเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งยองๆอยู่ตรงนั้น เธอมีผมยาวสีดำสนิท สวมชุดกระโปรงสีขาวซีดๆ และมองมาที่ฉันด้วยดวงตาที่กลมโตและว่างเปล่า เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันถาม เด็กผู้หญิงคนนั้นไม่ตอบ เพียงแต่ยิ้มกว้างอย่างเงียบๆ เธอชื่ออะไร ฉันถามอีกครั้ง ปิ่น เสียงของเธอแผ่วเบาเหมือนเสียงกระซิบของสายลม นั่นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่แปลกประหลาดระหว่างฉันกับปิ่น เราเล่นด้วยกันทุกวัน ปิ่นชอบเล่นซ่อนแอบ และชอบให้ฉันอ่านนิทานให้ฟัง ปิ่นไม่เคยออกไปจากห้องของฉันเลย และเธอก็ดูเหมือนจะไม่แตะต้องอะไรได้ ยกเว้นแต่ว่าเธอจะขยับของบางอย่างได้ในบางครั้ง เช่น ของเล่นที่ถูกวางไว้ตรงข้ามห้อง จะเลื่อนมาอยู่ข้างๆฉันโดยไม่มีใครเห็น ฉันไม่เคยเล่าเรื่องปิ่นให้พ่อกับแม่ฟัง เพราะฉันกลัวว่าพวกเขาจะไม่เชื่อ และหาว่าฉันบ้า ทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ ฉันมองไปที่ปิ่นที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงมุมห้อง จู่ๆปิ่นก็หันมามองฉัน ใบหน้าของเธอเปลี่ยนไป รอยยิ้มที่เคยดูน่ารักกลายเป็นรอยยิ้มที่บิดเบือนและน่ากลัว ดวงตาของเธอไม่ได้ว่างเปล่าอีกต่อไป แต่มันเต็มไปด้วยความแค้น และเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่แข็งกระด้าง ไม่ใช่เสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนที่ฉันเคยได้ยิน เธออยู่ที่นี่ เธอรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ ฉันส่ายหัวด้วยความกลัว ฉันตายที่นี่ ปิ่นพูด ฉันตกลงมาจากหน้าต่างบานนั้นเมื่อหลายสิบปีก่อน เธอชี้ไปที่หน้าต่างห้องนอนของฉัน ฉันเหงา ฉันอยากมีเพื่อนอยู่ด้วยตลอดไป ทันใดนั้น อุณหภูมิในห้องก็ลดลงฮวบ ฉันรู้สึกเหมือนมีมือที่เย็นเชียบมาจับข้อเท้าของฉันไว้แน่น และดึงฉันลงจากเตียง อย่าไปนะแกด เธอต้องอยู่กับฉัน ปิ่นกรีดร้อง ฉันรวบรวมความกล้าที่มีอยู่ พยายามดิ้นรน และตะโกนเรียกพ่อแม่สุดเสียง โชคดีที่พ่อและแม่ได้ยินเสียงของฉัน พวกเขารีบวิ่งขึ้นมาเปิดประตูห้อง ทันทีที่ประตูเปิดออก แรงที่ดึงขาของฉันก็หายไป และปิ่นก็หายไปจากมุมห้องราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่ตรงนั้น พ่อและแม่ตกใจมากเมื่อเห็นฉันนั่งร้องไห้ตัวสั่นอยู่บนพื้นห้อง พวกเขาพาฉันไปนอนที่ห้องของพวกเขาในคืนนั้น และหลังจากไม่นาน เราก็ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนั้นทันที เราไม่เคยพูดถึงเรื่องปิ่นอีกเลย แต่บางครั้ง ในวันที่อากาศเย็นสบาย และมีฝนตกปรอยๆ ฉันจะยังคงได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักเบาๆจากมุมห้องที่ว่างเปล่า ฉันไม่รู้ว่าปิ่นยังอยู่ที่นั่นไหม แต่ฉันรู้ว่า มิตรภาพในวัยเด็กของฉันกับเพื่อนที่มองไม่เห็นคนนั้น เป็นสิ่งที่ฉันไม่มีวันลืมได้เลย